ก็สวัสดีสมาชิกนะครับ มาดูทุเรียนในช่วงที่มีพายุเข้ากันนะฮะเอาเป็นยังไงบ้าง สำหรับต้นนี้นะครับเป็นหมอนทองที่ ปกคลุมนะครับในช่วงที่เป็นแดดมากๆแดดจัดๆหน่อยนะฮะลักษณะเราก็จะใช้ใบ แต่ในช่วงนี้ที่มีฝนเยอะเราก็ควรที่จะ นำเศษใบไม้พวกนี้ออกนะฮะเพื่อให้ดินมันโล่งนะครับเพื่อลดการเกิดโรคทาง ที่เข้าไปสู่ลำต้นของทุเรียนได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูทางนี้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหมอนทองเช่นเดียวกันนะครับ แต่ต้นนี้จะเตียนๆหน่อย นิดนึงนะครับดูโคนต้นใหญ่ขึ้นมาอย่างเป็น ลำดับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สีใบนะครับที่เราได้ทำการฉีดไบโอดักก็เริ่มดีขึ้นมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นอื่นกันด้วยนะครับ ส่วนหมอนทองต้นใหญ่ๆชุดนี้นะครับ ก็จะเป็น มีอาการนะครับแตกใบนะครับ แล้วก็แตกใบแล้วก็จะชุดหนึ่งจะออกเหลืองๆเนี่ยก็เริ่มปรับสภาพเป็นสีเขียวอ่อนๆขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ก่อนจะออกเหลืองเยอะนะฮะ เริ่มจะปรับเป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็ น่าจะฉีดอีกประมาณสัก 2-3 ครั้ง น่าจะสีเขียวเข้มดีนะครับ ดูตามสภาพอายุ 1 ปีนะครับ 1 ปีก็ได้แค่นี้นะฮะ ได้แค่นี้ก็ถือว่าพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ต้นนี้ก็เป็นพวงมณีนะฮะต้นพวงมณีของเราก็มีการแตกยอดเช่นเดียวกันนะครับ ใส่ปุ๋ย 27 27 25 77 นะครับ 25 77 ไนโตรเจน ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ 25 77 ลงไป ประมาณ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ยูเรียอีก 1 นะครับ จะโรยๆบางๆแต่ยูเรียจะอยู่รอบนอกซะส่วนมากนะครับ ก็มีการแตกใบออกมานะฮะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นหมอนทอง โดนกระหน่ำโดยพายุนะครับสองคืนแล้วนะครับ ก็ลดการ ลดน้ำได้ไปหลายวันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นใบแห้งนะครับ ยังทึบๆอยู่นะครับยังแน่นอยู่สำหรับต้นนี้นะครับ แต่ก็มีการแตกยอดที่ดี นะครับ เก็บใบพวกนี้ออกนะครับ เพราะว่าจะก่อเชื้อราได้ นะฮะวันนี้เดี๋ยวเราก็จะฉีดยารา นะฮะป้องกันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ฝนตกชุบแน่นเลยนะครับนะเดินตรงไหนก็เปียกโชกเลยนะครับ ถ้าใครที่ยกโคกไว้ก็จะดีนะฮะได้เปรียบช่วง อย่างนี้นะครับถ้าเรา ทำได้นะครับ มันก็จะดี แต่ถ้าเราพลาดครั้งเดียวมันก็จะจบนะครับ นี่ก็เป็นทุเรียนที่สวนของเรานะครับ ตรงนี้ก็ไม่เชิงว่า เดี๋ยวถ้าน้ำมาจริงๆเราก็มันก็จะไหลออกข้างนะฮะไหลออกข้างทั้งหมดเลย <coughs> ส่วนต้นนี้นะครับ ปกคลุมไปด้วยหญ้านะฮะเดี๋ยวแม่ก็มาเกี่ยวออกให้นะครับ อันนี้ก็ไม่ควรที่จะไว้แล้วนะฮะ นี่ก็การดูแลก็จะยากหน่อยก็คือ เวลามีแดดนิดนึงมันจะส่องถึงหน้าดินไม่ได้นะครับ พอมีความชื้นมากเกินไป ก็เกิดเป็นเชื้อรานะครับ ชื้นแล้วก็ร้อนเกินไปก็จะเกิดเป็นเชื้อราได้ นะครับ ส่วนต้นนี้นะครับมีอาการใบหยิกๆในช่วงข้าง ฝั่งหนึ่งที่มันเป็นโดนการโดนแดดด้วยนะครับ ก็จะโดนพวก เพลี้ยจักจั่นฝอยนะครับเพลี้ยไฟลายแดงนะครับ มีลายแดงด้วยนะฮะ ผสมผสานกันไปทำให้เรา เกิดความเสียหายกับใบทุเรียนของเราได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะเก็บนะครับ ตัวนี้เก็บไม่ทันนะครับ ส่วนฝั่งนี้เก็บทัน พวกนี้จะโดนแดดไม่มากนะฮะ ก็ โรคมันก็เลยไม่พวกแมลงก็เลยไม่ค่อยอยู่จะโดนฝั่งนี้ซะส่วนมากนะครับ เป็นแดดที่ตะวันตก ใบจะสังเกตผิดกันมากนะครับ หลายปัจจัยที่ทำให้เป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนต้นนี้แต่ก่อนใบเหลืองโชกเลย กลับมาเขียวแล้วนะฮะกลับมาเขียวแล้วก็มีการแตกยอด นะครับ เจอปุ๋ยไปนะครับ ปุ๋ยยาลานะฮะยาลาซื้อมากิโลหนึ่งนะครับ ก็ใช้ได้นานมาก นะ แล้วก็มีท็อปเข้าต้นด้วยต้นนี้นะครับ ต้นมีแต่ก่อนมีละมีกล้วยทางนู้น เราลื้อออกแล้วแต่มันก็ยังเกิดมาเดี๋ยวค่อยมาลื้อใหม่อีกทีนะครับรากก็ขึ้นมาสูงนะครับรากมาฝั่งนี้แล้วมาถึงฝั่งนี้หมดแล้ว นะครับ อันนี้ก็เราควรที่จะรื้อนะครับรื้อออกให้มันโล่งให้มันเตรียนนะครับ แต่ก็คือถ้ารื้อก็คือไก่มาลงที่นี่ต่อนะฮะ ที่สวนของเรา มาดูต้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เก็บใบไม่ทัน เก็บใบไม่ทัน แต่ก็ ถ้ามันแก่ไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ แต่คือความสวยงาม มันยังขาดอยู่นะครับ พอแตกใบนี้ออกมาก็ยอดแทงยอดต่อนะครับ ยอดต่อเลย ชุดนี้แต่มันไม่ค่อยใหญ่มากนะฮะ มีแมลงด้วยนะครับ นะฮะมันมาแล้วนะฮะ ตะข่ายก็เอาไม่อยู่นะฮะดู เข้ามาก็มาเขี่ยนะครับเขี่ย กระจุยกระจายออกไปนู่นนะครับ เราจะทำให้เป็นกองเพื่อ ในการหมักไปในตัวแต่ก็โดนไก่ ชะลูดไปหมดเลย นะครับนี่ก็ต้น1 ปีเหมือนกันนะครับ น่าจะสูงประมาณ2 เมตรนะครับ2 เมตรนิดๆนะ โอเค ส่วนต้นนู้นก็เป็นมูซันคิงนะครับมูซันคิง นี่ฮะเป็นมูซันคิง ดูฮะมันเดินแล้วก็มาลอดตรงนี้ <laughs> นะครับ ปิดไว้ถึงนู่นมันก็บินนะฮะ มันมีปีกถ้าเราทำสูงมันก็ลอยน้ำข้ามไปทางนู้น นี่คือความฉลาดปรับเปลี่ยนตัวเองทุกอย่าง นะครับ ต้นนี้นะครับซื้อต้นพันธุ์มาเยอะเลยมาแซมกับมูซันคิงนะฮะมูซันคิงก็เริ่ม มีไหวพริบดีเหมือนกันนะครับ ดูฮะที่ เราได้ทำการจัดนะครับนี่ มีทั้งปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรของเราดูครับความสมบูรณ์ของมัน นี่ฮะดิน มีปุ๋ยคอกนะครับเป็นเนี่ยปุ๋ยคอกที่เราเมื่อก่อนเราจะใส่สดๆเลยนะครับให้มันย่อยสลายที่นี่เอง แต่พอผลผลิตที่ออกมาครับเป็นยังไงบ้างดูฮะ เนี่ยคือไม่ใช่ดินเดิมนะครับดินพื้นจะเป็นลักษณะสีขาวๆนั่นแหละนะครับดินก้นบ่อนี่แหละ ดู มันก็น่าจะโอเคนะครับดูนิ่ม นะครับนิ่ม ดู นะครับดูต้นนี้สภาพยังนิ่งยังเฉยนะครับ น่าจะเดินได้ดีนะครับน่าจะเดินได้ดีเหมือนกัน เนี่ยต้นหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกันนะครับจะเป็น ชุดใหญ่ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับในช่วงที่มีฝนหนักๆเข้านะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเขี่ยโคลนออกด้วย นะฮะนี่ ให้มันโล่งไว้ก่อนนะครับโล่งไว้ก่อน เวลามีแดดนิดๆหน่อยๆก็ให้ตรงโคลนนี่แหละสำคัญ แมลงตายนะ ไอ้ที่เป็นอันนั้นมันตายเลยนะฮะ เส้น กิ้งกือแดงกิ้งกือแดงนี่ก็คือจะเป็นตัวย่อยสลายพวกนี้ด้วยนะครับกัดกินแทะไปเรื่อยๆแล้วก็ถ่ายมูลออกมาเป็นมีประโยชน์หมดเลยนะครับ เราฉีดยาฆ่าแมลงมันก็ตกลงไปมันก็ไป เดินผ่านนิดๆหน่อยๆมันก็ตายแล้วนะครับแต่ว่ามันปริมาณมันเยอะนะครับพวกเนี้ย เดี๋ยวเราค่อย อีกสักพักนึงเราจะมาเก็บเกี่ยวกับ ยาลาก่อนนะฮะเก็บเชื้อราก่อน เพราะว่ามัน ไม่ค่อยมีแดดในช่วงนี้นะฮะไม่มีค่อยมีแดดเลยมีแต่ฝนอย่างเดียว นะครับน้ำก็ปริมาณเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับดันขึ้นเยอะเลยแต่ก่อน นิดเดียวนะครับเนี่ยเดินดันขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวไปดูทางนู้น กระท่อมก็สดชื่นขึ้นนะครับ นี่กระท่อม น้ำใกล้ขึ้นมาสูงนะฮะขึ้นมาสูงแล้ว ทุกปีก็จะล้นเลยฮะล้นตรงนี้มา นี่ก็กระท่อม เงาะนะครับ นกตัวนั้นนกบินไปเมื่อกี้ วิดีโอเรามันหยุดไม่ได้นะครับพอดีไม่ได้ติดตั้งโปรแกรมตัวหนึ่งนะ อันนี้ก็ใบเขียวเข้มดีนะครับนะ ถ้าว่างก็เอาสแลนออกได้นะครับช่วงนี้นะครับเริ่มมี ยอดปริดๆออกมาแล้วนะครับเริ่มแตกยอดปริดๆออกมานะฮะเนี่ย นี่ฮะ นี่ฮะโครงสร้างของมันปุ๊บ เนี่ยทำโคกผมก็ทำโคกเล็กๆแค่นี้นะครับเอานี้มากันเพราะว่าไก่ลุย ต้นใหญ่ก็เริ่มมีการแตกยอดนะครับ แต่ชุดนี้ยังเหลืองๆอ่อยๆอยู่นะครับแต่ถ้าเดินแดดมากๆเหลืองเลย ต้นนี้จะ ใส่ปุ๋ยตามรอบของต้นใหญ่นะครับปัญหามันเลยเป็นอย่างนี้นะใส่ปุ๋ยตามรอบของต้นใหญ่ อึบมาทางนี้ก่อน นะฮะ นี่ฮะต้นใหญ่ก็แตกยอดนะครับ เริ่มแตกยอดแล้ว แต่กิ่งมันจะห่างๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยนั้นมาก แตกยอดแล้ว น่าจะได้ใบชุด กว้างหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันนะครับ ถ้ารากมันดึงมาไกลได้ มันก็จะได้ชุดใบใหญ่นะครับ แล้วก็ยาวด้วย แต่บางทีเรายังเตรียมกิ่งไม่ออกไม่หมดนะฮะดูกิ่งตรงนี้ก็มีอยู่ ยังเหลืออยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูมูซันคิง เราปลูกใหม่ๆประมาณสัก2อาทิตย์เกือบ2อาทิตย์ได้นะฮะ โดยให้อาจารย์จัดสวน ต้นทุเรียนของเราปกติต้องตัดออกนะฮะเพราะว่า เนี่ยคืออาศัยว่าผมได้บังแดดในช่วงเวลาหนึ่ง นะครับ เนี่ยผมที่เอามาใส่ก็จะใส่อย่างนี้แหละ นะฮะ เอามาใส่ไกลๆไว้นะครับหมักเป็นปุ๋ยสดเนี่ยนะฮะแต่เอาฟางมาหมักไกลๆไว้ ดูฮะมันก็ ต้นนี้ยังไม่ถึงปีนะครับยังไม่ถึงปี ดูใบ โดนดูดสารอาหารไปหมดแล้ว นะครับเริ่มจะก็จะมียอดตลอดเวลา นะต้นไผ่ กิ่งไผ่โน้มลงมาเดี๋ยวค่อยตัดออกให้มันเตียนๆหน่อย นะครับเดี๋ยวก็หญ้าด้วย อันนี้ก็จะเป็นมูซันคิงนะครับ มูซันคิงลงปลูกใหม่ก็ เริ่มจะแทงยอดปริบๆแล้วนะครับ เนี่ยแทงยอดปริบๆออกมาบ้างแล้วนะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับก็ รอให้มัน ปรับสภาพได้ก่อนนิดนึงนะครับ สักเดือน ถ้าแตกยอดชุดนี้ออกมาชุดที่2เราเริ่มใส่ปุ๋ยได้นะครับ45วัน เริ่มใส่ปุ๋ยชุดทำชุดใบออกมาอีกได้นะครับแต่ช่วงนี้ก็คืออย่าเพิ่งไป รบกวนมันมากนะครับปล่อยให้ระบบอยู่ได้ก่อนก็คือกำจัดก็แค่ เชื้อรานะครับกับแมลง เรื่องปุ๋ยก็พักก่อนนะครับสำหรับต้นเล็กๆก็ยังมีอาการใบไหม้อยู่นะครับ น่าจะเค็มนะครับเค็ม ดินที่เรามาใส่ก็จะเป็นมูลสัตว์ทั้งนั้นแหละนะครับรอบโคลนนี่มีแต่มูลสัตว์นะครับคือทดลอง เพราะว่าความเค็มก็เกิด ก็ไม่เป็นไรก็ลองทำให้มันรู้นะครับลอง ต้นนี้ก็ เป็นดินอยู่นะครับมีสภาพที่เป็นดินอยู่ข้างถุงเยอะอยู่นะครับข้างถุงเยอะอยู่ แต่ก็ ด้านข้างก็จะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเรานี่แหละปุ๋ยคอกเรา หมักไม่นานแต่ว่าเอามาใส่ไกลๆ แล้วก็จะมีพวก ตรงที่เราเผาเศษขยะด้วยนะครับที่เป็นเศษนั้นแล้วก็ใส่คลุกเคล้าผสมผสานกันไป นะฮะแล้วก็เอาฟางมาคลุม ไก่ก็ขึ้นมาเขี่ยปกติของมัน โอเคนะครับโอเค แล้วก็มีต้นนี้นะครับ ต้นใหญ่ก็ไม่รู้สะบักสะบอมหรือเปล่านะครับบางต้น ก็ ใบเจออาการใบไหม้เยอะมากเลยนะครับช่วงที่แดดจัดแต่นี้ยังไม่ไปดูน่าจะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูวันพรุ่งนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ก็เป็นต้นเล็กนะครับ ต้องใช้กระเบื้องทับอันนี้ช่วยนะฮะไก่ขึ้นเขี่ย โอเคนะครับ ก็มาดูที่สวนของเราแล้ววันนี้นะครับสำหรับช่วงพายุเข้า หนักๆกันเลย ว่าต้นของเรามันจะมีอาการยังไงบ้างนะครับหลังจากนี้ก็คงจะฉีดยาลาก่อนนะครับ เป็น เมทาเล็กซิลนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว กำจัดพวก เชื้อราที่มันติดกับใบนะฮะจะเป็นพวกประเภท จำชื่อไม่ได้นะฮะจำชื่อไม่ได้ก็จะเป็นตัวที่ ลักษณะเป็นใยเป็นพวกราไปติดอะไรเงี้ยนะครับ เขาเรียกว่าเป็น แคนเกอร์นะครับเป็นแคนเกอร์เป็นจุดๆใบไม่ไหม้เริ่มไหม้จากปลายเข้าไปกินเข้าไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีลักษณะจุดๆก็คือจะฉีดยาตัวพวกนี้นะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม